ถึงเวลาเดินสายไปงานบวชสำหรับวันหยุดยาวของดาราสาว วันนี้เนี่ยก็มาถึงสนามบินในเวลาที่พอดิบพอดี พอดีเครื่องออก แต่ว่าเราก็ยังจอยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เรากะไว้แล้วว่าเราก้าวขาไปปุ๊บเครื่องบินออกพอดี มันคือฤกษ์มันคืองามยามดี เราก็เลยกะไว้แล้วว่าเราจะมาเวลานี้
ซึ่งวันนี้พี่ติจะไปงานบวชใคร
ไปงานบวชของเพื่อนสาวที่รักมาก เพราะว่าวันนี้เนี่ยหอบ ชุดราตรียาวจำนวน4ชุดถูกต้องถูกต้อง ก็มาถึงในเวลาที่พอเหมาะพอควร อีกสิ่งหนึ่งที่ภูมิใจก็คือการได้เป็นทูตระหว่างประเทศ คือการได้ต้อนรับต่างชาติ
และขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่นั่งในโซนที่ 2 ในเที่ยวบิน TFG
อติรุธ
ถูกต้อง
ขอเชิญคุณอติ
ถูกต้อง
3562 เชิญขึ้นเครื่องค่ะหมายเลข
รุธ
คือปกติเราเนี่ยเป็นคนที่
36 ขอบคุณค่ะ Thank you for waiting.
ต้อง เป็นพิธีรีตองต้องได้เรียกชื่อก่อนถึงจะออกมา
Now will passenger in zone 2 on flight ID UT562. Please board check in number 36.
สายการบินก็ต้องทราบว่าคือปกติผู้เรียกว่าผู้โดยสารเนี่ยจะไม่ขึ้น
Thank you. นกแอร์สวัสดีค่ะ นี่คือประกาศขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายของ DD 368 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานสกลนครขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องด่วนณประตูทางออกหมายเลข 34ณประตูทางออกหมายเลข 34แอร์ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเหมือนไม่ได้ให้เกียรติเรา ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันก็จะต้อง เชิญคุณอติรุธขึ้นเครื่องด้วยเครื่องจะออกแล้ว แบบนั้นมันถึงจะได้ตัดริบบิ้น เราถึงจะได้ขึ้นไป
เราได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะ
นี่คือสัมภาระสำหรับ 3 วัน 2 คืนที่อุบลของฉัน ให้ทายว่าชุดราตรียาว 4 ชุดสำหรับงานบวชจะเป็นชุดไหน ต้องเตรียมตัวสำหรับ 2 กระเป๋าใหญ่ เป็นเซอร์ไพรส์ละกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี ก็เลือกด้วยบรรยากาศ แล้วก็ มีดนตรีสด วันนี้จะมาเปิดตัวผู้เข้าประกวด Miss Universe ต้องเรียนแจ้งตรงๆว่าปีนี้จะส่งนางงาม เป็นสังกัดของ MDKKU
ไปเลยเลยเด้อ ถูกต้องไม่ใช่ความจริงนะคะไม่ใช่ความจริง
เนี่ย มันถึงเวลาของ MDKKU แล้วปีนี้เป็นปีของ
อืม
MDKKU ที่จะเฉิดฉาย นี่คือน้องเฟิร์สดาวมหาลัย
พอก่อนพอก่อน อุ้ย
แต่จริงๆแล้วอ่ะ พูดก็พูดนะว่าปีนั้นอ่ะ มันเต็งอยู่2คน
อ่ะ
คือฉันกับเยเฟิร์ส
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็คิดไว้แล้วแหละว่า เอ้ย ส่งใครไปก็มง เขาเลยส่งเบอร์2ไปแทน
อ๋อ
เน้นฉันเนี่ย ก็เลยไม่ได้
มันอิงจากอะไรนะที่เต็งอ่ะมันอิงจากอะไรนะ
หน้า
อ๋อหน้า
ถูกต้อง
อ๋อ
หน้าด้วย ถูกต้องแล้วก็สมองด้วย ความสามารถด้วยเฟิร์สก็เลยเป็นเบอร์2แต่ว่าปีนี้เฟิร์สจะเป็นเบอร์ 1 ถูกต้องเตรียมเจอได้เลย
ฉันฉลาดรองจากเธอเลยเหรอ
Road to Miss Universe Thailand บ้าน EB จะส่งนางงาม บ้าน EB จับตัวแล้ว
Miss Universe
แม่จับหนูว่ามันถึงเวลา
ว่า
ลง
แล้วล่ะ
พี่เต๋ามาวัน
สวย
เลย
ไหน
ขนาดนี้ โอ้โห
สวยขนาดนี้ลงได้เลย
เนี่ย ถ่ายแล้วมึง
กูพยายามมาก
ถ้ามึงไม่ได้ลงในชาติเนี้ย
อ่
หรือว่าก็ไม่ได้ลงอีกแล้วนะอายุเกินแล้วนะเฟ
ชาติหน้า มันไม่มีเวทีแล้วถูก
ห
ิร์ส
ต้อง
มายถึงว่ากูทำบาปมากแล้วก็ไม่น่าจะเกิดมาแบบ
เฟิร์ส
ไม่เธอ
นั้น
ด่วน
อย่างน้อยเธอลงเนี่ยมันจะทำให้เธอเป็นที่รู้จัก
ใช่มีประสบการณ์
เธอจะไม่ใช่แค่ someone
ใช่เธอจะไม่ใช่แค่แพทย์หญิงตอกตอกต่อย่ต่อยที่รพช
ใช แล้วมันจะสามารถต่อยอดอาชีพเธอได้
ถูกต้องถูกต้อง
หมอเซเลบ
คุณเฟิร์สถูกต้อง
ถูกต้อง
มันคนละอย่างกันเลยนะเฟิร์สคุณภาพชีวิต
ถูกต้อง
เป็นได้เป็นคุณอติรุธไหม
อ่ะ อย่าเทียบฉันตอนนี้มันเป็นคุณเต๋าคุณอติ
ลงจอ ว่าคุณอติคุณเต๋า
อ๋อ
มันเป็น
เฟิร์สลงดวน
ถูกต้องมันถึงเวลาป้าไปเปลี่ยนบรรยากาศไปสูดอากาศของอุบลอยากรู้ว่าอุบลอะไรอร่อยอันนี้ก็พอทานได้ก็เป็นร้านหรูที่อุบลที่เพลงพออาหารอร่อยราคาย่อมเยา เสร็จแล้วเราก็จะไปหาอะไรทานกันต่อ
ทานอะไรแต่วันนี้อาติเขาแบบนัดกินหมูยออุบลเอาไว้ใช่ไหมลิเติ้ล
ทาน ถูกต้อง
ทำไมเธอต้องไปกินหมูยอดึกๆมันคือหมูยออะไรไหนเล่าให้ฟังหน่อยตีสองตีสามอะ
ถูกต้อง คือมันเป็นชื่อเสียงคือหมูยอจะต้องกินเวลานี้เท่านั้นมันคือเป็นเรื่องงานของอุบลเป็นวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนานแล้วเต่ามันเป็นวัฒนธรรมเก่า
หรอ ให้ทุกคนเม้นมาวันนี้ทริปนี้อาติจะกินหมูยออุบลทั้งหมดกี่เจ้า
ถูกต้อง
ใครทายถูกเพราะว่าครั้งที่แล้วทริปเชียงใหม่ฉันจะแอบบอกนะไป7 วันอาติกินไส้อั่วเชียงใหม่ไป8เจ้าอาติเขาถือคติ
ไส้อั่ว ไส้
N บวก1ไปกี่วันบวก1 อันนี้ทริปนี้เรา 3วัน
ถูกต้อง ต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
หมูยออุบลก็น่าจะประมาณ 3-4 เจ้าอะอย่างต่ำ4เจ้า
ถูกต้อง ถูกต้อง เดี๋ยวดูก่อนแล้วก็แต่ว่าวันนี้จะพาเต๋าไปเจรจาธุรกิจเพราะว่าตามหัวเมืองใหญ่ๆ
ไม่อันเนี้ยคนไม่อยากรู้แต่คนอยากรู้ว่าอาติอ่ะกินหมูยออุบล เจ้าไหนบ้าง เจ้าดังแล้วก็หมูยอแต่
เนาะอ๋อ
ละเจ้าอ่ะมันมีขนาดความยาวของหมูยอเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ อ๋อพอต้อง
ความหนาเท่าไหร่ใบตองห่อเยอะไหมตัวหมูยอเนี่ยเล็กเท่านี้หรือว่าเท่านี้อันนี้คือสิ่งที่คนอยากรู้
อ๋อ detail เนาะ detail เนาะ
จากอาติแล้วก็รสชาติมัน 3 รส
ว่าโอ้ อ๋อเนาะ เนาะ
อาจจะเคลือบด้วย
มายองเนส
สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่ได้ อ่ะได้
เราหรือว่าอันใหม่ที่มันออกมาแบบส้มตำกะเพรา
กะเพราอ๋อ
หมูยอเคลือบกะเพราเล้ิศ
โอ น่าทานเนาะเต่า
เดี๋ยวไปดูกันนะอติทำสถิติไว้ดีมาก
ถูกต้อง
คิดดูเพื่อนคนอื่นอ่ะเขานอน2คน2คน2คนหมดเลยอตินอนคนเดียว
นอนคนเดียวกินหมูยอ
คือมันกลิ่นเหม็นไง
ต้อง
แล้วคนอื่นจะโหมันเสียมารยาทถ้าฉันต้องกินหมูยอ
ไม่ติดเธอ
ถ้าฉันต้องกินหมูยอตีสองตีสามอ่ะโอ้โหมันเสียมารยาทเพื่อนก็จะตื่นแล้วมันก็จะเหม็นอ่ะ สวัสดีเช้าวันที่2จ้า ฮัลโหลทุกคน Day 2 ที่อุบลราชธานีวันนี้ดาราสาวก็ตื่นมาในเวลา 8:55 พอดีและจะต้องไปงานบวชงานปลงผมตอน 9 โมงให้ทายว่าวันนี้จะทันหรือเปล่า Magic
คือจะบอกเลยว่ามันคือนี่แหละคือลุคของการไปร่วมงานปลงผมเช้า
เออ
คือตอนแรกแต่ก็ไม่รู้สึกว่าจะเป็นดาราหรอกแต่ว่าคือต้องพบปะประชาชนทุกวันทุกเช้าเมื่อกี้ก็มีงานทรายเล็กน้อย น่าเสียดายที่ถ่ายไม่ทัน
รีบ
รีบขับรถไปงานบวชก่อน นิดหน่อยขอกุญแจรถหน่อยจ้ะ Yes thank you เราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องเช่ารถตลอดเวลาที่เราจะต้องไปเที่ยว
ใช่ ซึ่งตอนนั้นเราก็คือเปรยๆว่าสปอนเซอร์เขาได้
ควรจะเข้าสปอนเซอร์ร้านเช่ารถอะควรจะเข้าได้แล้วเพราะว่า
รถเลยไหมสปอนเซอร์รถไปเลย
คือมัน ถูกต้องคือมันจำเป็นจะต้องมีเพราะว่าเราเนี่ยโดยสารจราจรโดยการบินแล้วก็ลอยเท่านั้น Yes ผมเพื่อนจะหมดหัวหรือยังเนี่ย
เนี่ยแต่ว่าไปแล้วว่างานแต่งเอ้ยไม่ใช่งานบวชของกระเทยอ่ะดีกรีเท่ากับงานแต่งเลยนะ
Yes ถูกต้อง
เพราะว่ากระเทยอย่างเราอ่ะจะหาการที่เราแบบได้แต่งงานเหมือนปอยติชดาเนี่ยยากมาก
ไม่เพราะว่าสมรสเท่าเทียมยังไม่เท่ากันเราก็เลยยังไม่มีงานแต่งงานถูกต้องถ้าเกิดมีสมรสเท่าเทียมเราก็จะได้จัดงานแต่งงาน
ว้ายเธอขับเคลื่อนเลยเหรอ จริง
เนี่ยวงการงานแต่งงานพี่ๆช่างหน้าช่างผมร้านเช่าชุดต้องช่วยกันขับเคลื่อนนะเพราะมันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีมากในการจัดงานแต่งงานหนึ่งครั้ง
จริงสร้างงานสร้างอาชีพ
ถ้า same sex marriage ผ่านร้านเช่าชุดสถานที่โรงแรม organizer ทุกคนจะมีงานและจะกระตุ้นเศรษฐกิจมากแต่ว่าเขาให้เหตุผลปัญหาของเขาคือไม่มีงบประมาณเพื่อที่จะ support เราเราจะต้องแก้กฎหมายมากมายก็แก้ไปสิมีเวลานี่
ฉันงงมากว่าเขาต้องใช้เงินในการ support อะไรเหรองานแต่งพวกเราก็จัดกันเอง
ไม่คือมันเป็นเรื่องของงบประมาณภาษี
หอ
คือเขาจะเสียภาษีให้กับ same sex เยอะขึ้นหมายถึงว่า คนจะแต่งงานการเพศเดียวกันอ่ะเพื่อผลประโยชน์ซึ่งมันก็เป็นสิทธิไงทำไมสิทธิต้องให้ชายหญิง้เท่านั้นอ่ะ
โอ จริง
คือกูก็เสียภาษีเหมือนกันเธอไปดูคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญสิเขาบอกว่าสมรสมีไว้เฉพาะการดำรงสืบเผ่าพันธุ์เท่านั้นคือ
หา
เขาไม่เห็นด้วยว่าการที่คนเราเนี่ยเพศเดียวกันจะรักกันเนี่ยจะสามารถสานสัมพันธ์ได้อย่างลึกซึ้งนี่คือความคิดของพวกชายแท้อะบูดสังคมชายแท้ไงในสภามีแต่ทหาร ผักยาวๆ
ว้าย
กับชายแดนคุณพี่
ฉันบอกเลยนะว่าพวกทหารเนี่ยเป็น
อ่ะวันนี้ก็จะถึงบ้านเพื่อนสาวละเดี๋ยวจะไปงานปลงผมก็ต้องบอกเลยว่าเพื่อนเราเนี่ยเติบโตมาอย่างมีศีลธรรมความดีจริงๆเพราะว่าบ้านเนี่ยตั้งอยู่ติดวัดเลยต้องบอกเลยว่ารสพระธรรมเนี่ยลอยมาตามอากาศแล้วเข้าเนื้อตัวเพื่อนสาวเราเพื่อนเราเนี่ยซึมซับรสพระธรรมได้ทุกวันแล้วก็โชคดีจริงๆที่มันเป็นงานกระเทยเพิ่งเริ่ม อ่ะ3 2 1พร้อมงานชายแท้ด่วนจึ๊ก วันนี้ก็มาจับใจพี่น้องชาวอุบล เดี๋ยวคืนนี้จะต้องเตรียม speech เป็นภาษาอีสานละสักหนึ่ง paragraph ให้จับใจ
ต้องบอกจะต่อขึ้นซับด้วย
ถูกต้องเดี๋ยวจะขึ้นซับให้ พวกเธอจะต้องเรียนรู้ ภาษาท้องถิ่นวันละคำสองคำ เพื่อที่จะ universal yes ภาษาอีสานเนี่ยเป็นภาษาที่ฟังง่าย แล้วก็ฟังแล้วถึงพริกถึงขิงถึงเครื่อง เดี๋ยวฉันจะผลักดันมาเป็นภาษาทางการ เดี๋ยวเจอเลย เริ่มแรกเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงคำว่าสวยใหม่ สวยมั่นใจไม่กลัวคือเอิร์ธา100%เคลมละ คำนิยามมันเปลี่ยนทุกปี คุณพงษ์สวัสดีจ้าในการอุปสมบทในครั้งนี้บอสเนี่ย
เย็นนี้เจอกัน
ได้เลยคุณแม่
จัดเต็ม
หนูเต็มแน่นอน
แม่ชอบอยู่แล้ว ล้นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเต็มล้นมาเลยก็ได้
มันยิ่งกว่าล้นเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องให้เจอ
ได้เลยได้เลย
และนี่ก็คือชุด
อันนี้เป็นชุดแรกที่ใช้กล่าว speech วันนี้มาในลุคของคุณวาดจันทร์ที่จะไปร่วมงานบวชงาน night ในคืนนี้ มาในลุคของพญานาคสีน้ำเงิน จันจะไปส่งคุณพงษ์ ที่วัด ท่าวังหิน
<laughs> ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นชุดแรก
Yes อันนี้คือชุดแรก
วันนี้เราจะใส่ทั้งหมดกี่ชุดฮะ
ต้องเป็น2ชุดอยู่แล้ว เพราะว่าต้อง after party กับวงมีอีกจ้างมาแพง
วงอะไรนะ
วงมีน
ว้ายงานบวชจ้างวงมีน
ถูกต้องถูกต้อง
มันก็คืองานที่บวชที่แบบใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี
ถูกต้องและในประเทศไทยมีงานบวชที่ไหนจ้างวงมีนไปบ้าง
ว้าย
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะวงมีนก็เซอร์ไพรส์ฉันว่า
ก็จริง ถูกต้อง
ฉันรอฟังเลยว่าพี่วงมีนจะกล่าวเปิดยังไงวันนี้
<laughs>
ยินดีกับงานอุปสมบท วันนี้ปปวจะต้องตะโกนชื่อนาคบอส
ไม่แต่ว่า นาคบอลไม่ได้ก็ต้องเป็นอาติแทน
นาคอติ อันนี้คือเป็นนาคอติเป็นพญานาคสาบแช่ง
ถูกต้อง ตอนนี้ก็คือ รู้แล้วนะใครเป็นนาคตัวจริง
ว่าเคยบวชถูกต้องถูกต้องวันนี้ก่อนที่จะแต่งหญิงก็ต้องผ่านการบวชให้เสร็จเรียบร้อย
ถูกต้อง
ละทางโลก ไปทางแฟนตาซีเจอกันนาคตินาควาดจันทร์
<laughs> เออ
นาคแบบพญานาค
อ่า
เดี๋ยวเจอละ
เออ
ตอนนี้จะตลกอยู่เดี๋ยวอีก3นาทีอีก30นาทีจะตลกไม่ออกเพราะจะกลายเป็นพญานาคเต็มตัว
ถูกต้อง พี่อาติเสร็จยัง
เสร็จแล้วจ้า
เดินมาเร็ว ว้าวสวยมาก ยังไงล่ะ เธอก็คือเมื่อกี้ฉันส่งรูปเข้าไปในด้อมหนู แล้วก็เด็กๆแตกตื่นมาก
ถูกต้อง
เธอมีอะไรจะฝากถึงด้อมหนูไหม
ไม่ต้องตกใจว่าจันมางานบวชของคุณพงษ์คุณพงษ์จะจำไม่ได้ถ้าแต่งชุดอื่นอันนี้คือชุดที่เป็นชันมากที่สุด
ถูกต้อง ถูกต้อง
คือชุดของนางพญานาค
เท่านั้น อ๋อแต่ว่ามันก็เหมาะกับเธอนะหมายถึงว่าแบบเหมาะกับธีมแบบหลานสาวย่าโม
ถูกต้องเพราะว่า
เพราะว่าแบบ
ฉันแต่งเป็นคุณย่าเหรอ ออกแต่งเป็นออกรบ
<laughs> ถูกต้อง
เป็นนักรบสาว
นักรบสาว ไม่แต่ว่าด้วยหน้าเธอที่มันสวยมากอ่ะมันเลยแบบมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย
Yes.
นอกจาก
ย่าโมเหรอ
แรงเกิน ฉ่ำสุดวันนี้ พร้อมร่วมงานบวชแบบบัวบุษบาแล้วค่ะ
มาได้
แต่ว่าชุดนี้ 6,000
ประเมินจากหน้าอกแล้วหมอว่า 350 กำลังดีแบบจึ้งผู้ชายเห็นเราจับสับแน่นอนดร.ฟอร์ด SK Clinic
ดร.ฟอสเคลมแรงเกินเก็บค่า tie-in ด่วน ให้คุณแม่ ได้บุญในครั้งนี้ แล้วก็
แต่เธอจับใจคนชาวอุบลราชธานี
ถูกต้อง เพราะว่าจะบอกเลยว่ามีคนแบบ มาติดต่อเยอะมากถามว่าเอ้ยคุณดารา มีเจ้าของหรือยัง
ถูกต้อง
แล้วก็
คือเขาหมายเธอไว้แล้วว่าแบบยังไงก็อยากได้เป็นลูกสะใภ้
ถูกต้อง ฉันตอนนี้ฉันกำลังเปิดประมูลอยู่
ใครที่ให้
เยอะสุด
ค่าดอง
ถูกต้องฉันไปเลย
ยายติในกล้องสวยมากเลยอ่ะนึกว่าแบบว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ประมาณ8 วีคอะไรเงี้ย
ตอนนี้กำลังรอ ออเดิร์ฟเสิร์ฟ แล้วก็รองานเริ่มใช่มันเริ่มเอือดละ yes ต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์หน้าของเราบ้างว่าวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างงานที่จัดเนี่ยเลิศมากๆตอนนี้หน้ากำลังทำหน้าที่เจ้าของงานอยู่ แรงเกินอ่ะแกหน้ากลับมาเถอะ ไม่อยากช็อตนาคเลยอ่ะนาค เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นาคกันดีกว่าว่าวันนี้นาครู้สึกยังไงสวัสดีค่ะนาคบอสสัมภาษณ์ลง channel วันนี้งานเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อวันนี้ก็รู้สึกแบบปลาบปลื้มที่เพื่อนๆมาเสียสละเวลามาบางคนก็มาจากต่างที่ต่างทางแต่ว่าก็ยังเสียสละเวลามา
ต้องบอกเลยว่างานวันนี้เต็มที่มากๆ
ที่สุดอันดับหนึ่ง ถูกต้องในส่วนของงบประมาณก็คือเรามีเท่าไหร่ให้เท่านั้น
ถูกต้องอันนี้คือเป็นงานระดับชาติได้เลยอันนี้เป็นงานระดับชาติได้เลย
อย่าเรียกว่ายุวชาติเรียกว่าซีเกม
ระดับภูมิภาคระดับ นานาชาติ
ถูกต้อง
อันนี้คืองานบวชที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมา
ถูกต้อง
แต่ว่าเรายังเห็นไม่หมด
มันมีเซอร์ไพรส์นิดๆน้อยๆที่เอ้ยอยากเอาให้เพื่อนๆที่มากับ ผู้ที่มาแสดงความยินดีแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ด้วย
เรียกได้ว่าเป็น private party กับ
ไม่ private เท่าไหร่นะกลางเมืองเลยไม่ private เท่าไหร่
ถูกต้องจำกัดปริมาณคนเข้า
ถูก
จะบอกว่าเป็นงานที่ mood and tone ดีมาก
อ่าฮะคือ mood คืออะไร
ๆ เหลือแค่เจ้าบ่าว
ถูก
ก็จะเสร็จสิ้นพิธี
จริงเลย อันนี้ถูกต้อง
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมด
ว่า
I have water
ดาราแล้ว
JR เป็นยังไงบ้างชีวิตตอนนี้
ชีวิตก็ดี
เพราะว่า JR ได้ใช้ชีวิตเป็นหมอหรือยัง
ยัง
เพราะว่า
ลาออกไง
ลาที่ดีคือ
ลาออก
เท่านั้น ถูกต้อง JR ได้เรียกได้ว่าจบได้ปริญญาบัตรปุ๊บ ไม่มีวันที่เป็น intern วัน day หนึ่งเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีสักวันที่เป็น intern day หนึ่ง
ไม่มี day หนึ่ง
จบพอบอเสร็จปุ๊บ
ออกคนแรก
คนแรกของรุ่น เรียกได้ว่าเป็น passion เป็นแนวทางที่ดีมากๆ ตอนนี้เจ๊ทำอะไรอยู่คะ
ทำธุรกิจ
หมออาจจะไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
ชีวิต
เพราะว่าเงินเท่านั้น
ที่
not everything ถูกต้องถูกต้อง
ไม่สนุกเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากเป็นเราหมอ
รอเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้เหนื่อยไหม
ก็มีบ้าง
รอ
มีบ้างที่คิดถึงพี่
รอเป็นยังไงอยู่ขอนแก่นนะ
ไม่มีคนกินข้าวด้วยเลย
รอเรียนหนักไหม
ไม่หนักแต่ว่าหิวข้าว
extern
พาไปกินข้าวหน่อย
ได้
กินข้าวหน่อยได้ไหมจะได้แบบมีกำลังใจในการเรียนอะไรเงี้ย
ได้ตลอด
ได้ตลอดเหรอ
ใช่ เป็นยังไง extern อ่ะ
extern ก็อยู่เวรไม่ชินเลย
รอ
แต่ว่ามันไม่ได้นอนห้องตัวเองอ่ะ
รอ
ใช่
ไม่ได้นอนห้องตัวเองคือห้องฉันฉันรู้ละ แน่นอน
ตอนแรกว่าสมัครข้างในก่อนอยากเป็นหมอ ortho
จะเรียนกระดูกก่อนเหรอ
ใช่
เหมาะน่าจะได้
กระดูกกับกระเทยไปกันได้กะเหมือนกัน
อันนี้จะเป็นบทพิสูจน์แรกที่กระดูกกับกระเทยจะอยู่ด้วยกันศรีนครินทร์จะต้องรับเธอแน่นอน
ได้
เพราะว่าการันตีละ
ได้
พวกหมอกระดูกฮิวโก้เป็นคนดีเป็นคนตั้งใจเรียนพี่ว่าฮิวโก้น่ะเป็นหมอ ortho ได้แน่นอน
ขอบคุณครับ
เพลงเข้ามากนาคแบบศีลแตกด่วน ไม่เป็นไรศีลข้อ 5 รักษาพรุ่งนี้ก็ยังไม่สายถูกต้อง เพราะว่าศาสนาอยู่ในใจเรา และโอกาสมีก็ต้องคว้าไว้ โอกาสเป็นสิ่งสำคัญ
คนไข้ผู้หญิงนะคะ เป็นคนไข้สูตินรีเวชเขียนมาแค่แผ่นกระดาษ แล้วก็พี่บอลไม่ได้พูดอะไรนะคะ ส่งกระดาษมาให้ห้องข้างๆที่ตรวจข้างกันบอกว่า คนไข้อยากเจอหมอผู้หญิง เราก็เลย อ้าวพี่บอลก็เป็นผู้หญิงนะคะ
เป็นมุก เป็นมุก
ยืนยันว่าเป็นมุกนะครับผม
เป็นมุ
เป็นมุกนะครับ
ก แกติดตลกเกิน
ชื่อดังที่กำลังมีผลงานโลดแล่นในวงการบันเทิงเยอะแยะมากมายขอเสียงปรบมือต้อนรับอันดับหนึ่งของวงการคุณหมอเอิร์ธถาอติรุธอาสาศึกครับ คุณหมอทัวร์อภิชยา
คุณแม่หาลูกสะใภ้ไม่ถูกเลยอ่ะมีแต่คนแบบ
เข้าชิงค่ะ
คุณต้องเข้าชิงนะ คุณแม่เตรียมสินสอดแล้วอ่ะ ถูกต้อง ก่อนอื่นต้องขอทักทายคุณนายก่อนนะคะคุณนายมาสด้าวันนี้สร้อยเพชรสวยมากๆได้ยินข่าวว่าลูกชายซื้อให้ซื้อสดด้วยสร้อยเพชรแท้เม็ดใหญ่ตำตามาก6 หลักกว่าๆตั้งแต่สมัย ขึ้นปีหนึ่งก็รู้จักกับบอสมาในงานกิจกรรมต่างๆเรียกได้ว่าเราสองคนเนี่ยเป็นพิธีกรชายหญิงคู่ของคณะ ได้เลย ยืนหนึ่งในวงการพิธีกรคู่บอสเนี่ยเป็นคนที่ทำกิจกรรมเห็นบอสครั้งแรกเนี่ยรู้เลยว่าบอสเนี่ยเป็นคนอบอุ่นมากและได้รับการเลี้ยงดูและเจริญเติบโตมาอย่างดีในครอบครัวที่อบอุ่นบอสเนี่ยเป็นคนพูดเก่งกล้าแสดงออกรู้เลยว่าบอสเนี่ยช่วงที่อยู่ประถมเนี่ยคุณครูบอสเนี่ยเรียกได้ว่าต้องฟูมฟักบอสมาอย่างดีเพราะมีผลกับการเจริญเติบโต ต้องขอบคุณคุณครูประถมของบอสด้วย และบอสเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าร่วมเกือบทุกกิจกรรมแล้วก็เป็นหัวหน้างานในหลายๆงาน เรียกได้ว่าเป็นคนที่ควบคุมและจัดการทุกๆอย่างได้ดีจะเห็นด้วยได้ว่างานนี้บอสเนี่ยทุ่มเทมากๆทั้งทุ่มแล้วก็ทั้งเทจำนวนเงินมหาศาล เรียกได้ว่า โอ้โห6 หลัก กว่า ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้กันมาบางคนมาจากอุดรบางคนบินมาจากกรุงเทพมหานครบางคนบินมาจากบนฟ้า ถูกต้อง
อุ้ย
เรียกได้ว่าขอบคุณมากที่แบบสร้างประสบการณ์ใหม่ให้พวกเรามีนะฮะเราไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตแบบนี้มาก่อนนะครับ ส่งเสียงให้กับบอสสักหนึ่งทีนะ วันนี้เป็นค่ำคืนของเขานะฮะเพลงต่อไปเป็นเพลงความหมายดีๆนะแล้วก็อยากให้ทุกคนจดจำค่ำคืนนี้เอาไว้นะเรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนที่ดีของคุณบอสและทุกคนที่รักคุณบอสนะครับ ครับผมนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถือว่าเป็นแบบคอนเสิร์ต
ทีนี้ ผมว่าเราไม่จำกัดว่าต้องเป็นเพลงวงมีนก็ได้เพราะผมเข้าใจว่าเพลงวงมีนเพลงดังก็มีจำกัดเหมือนกันนะฮะ
ได้เลยครับ
เนี่ยคนบวชตัวจริงอนุโมทนานะจ๊ะ
มาละ
Yes
อุ้ยเธอฉันเห็นต้นเทียน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องสวยแบบไม่สะกดจิตสวยแบบสับเพสตา
ถูกต้อง
ความรู้สึกฉากนี้เป็นไงบ้าง
ก็สวยพอดีแล้วก็เป็นนางในวรรณคดีไทย
ถูกต้องนางอะไรอ่ะ
นางเงือกน้อยนาง
ลอยไปลอยมา
ถูกต้อง
ถูกต้องตอนนี้ก็คือเรากำลังจะพาทุกคนเนี่ยไปดูไปตั้งขบวนงานบวชซึ่งตอนนี้ก็คือเหลืออีก
Yes เราต้องแห่นาค
กี่นาที2 นาทีที่เขาจะแห่
ถูกต้อง ต้อง
ต้องไปดูว่าเราจะไปทันหรือเปล่าถูกต้อง
Yes
ตอนนี้เราก็คือถึงแล้วแต่ว่าก็คือเขาก็แห่แล้วเหมือนกัน ว้าวมีนางฟ้าสององค์นะทุกคน
ไปรับทานค่ะรับทาน
ถูกต้อง
เฮ้ยรองเท้าอ่ะ
ต้องถูกต้องถูกต้อง
คืนนี้เราจะไปวัดกบ แต่ก็แบบว่า
คุมธีมนิดนึง
สี ใช่สีก็คือเลือกมาแล้ว
yes เพื่อไปสู่แดนพระธรรม
ถูกต้อง
คุณพงษ์ คุณพงษ์ก็รู้ว่าจันเข้าวัดไม่ได้แต่วันนี้จันจะเข้าให้ดู
เออ
yes ตอนนี้กำลังจะไป ตักบาตร ถวายเพลใดๆ
สวยมั่นใจชุดแน่น
Yes.
ไม่หมายถึงว่าไทยกับพระทานกับพระ
จันมาส่งคุณพงษ์ ได้เพียงเท่านี้ หากาสาโมทนาให้พี่ห่มไว้ เลือกไปสู่แดนพระธรรม เวรกรรมใด ปางก่อนที่น้องได้ทำ
พอแล้วมั้งอาทิ ตอนนี้ก็คือเราอยู่หน้าคูหาเลือกตั้ง
Yes วันนี้ก็จะมาเลือกตั้งล่วงหน้ากันที่อุบลราชธานี
ถูกต้องโดยชุดที่เรามาเลือกตั้งก็คือเต็มมาก <laughs> แล้วก็คือต้องหอบเองเพราะว่าเข้าคูหาใครคูหามันถูกต้อง
นะคะ Yes ชุดงานบวช ใช่แล้วเขา
เธอตอนนี้ก็คือ ยาวแบบสุดๆถูกต้องแบบสุดลูกหูลูกตาตั้งแต่หัว
ถูกต้องประมาณ 1,000 คิว เห็นหน้าเรา คิวที่ 2,000 นะ
ถูกต้อง
แล้วทุกคนตื่นเวลาเดียวกันหมด
ถูกต้อง
และเป็นเวลาที่ร้อน
ตอนนี้ก็คือเลือกตั้งเสร็จแล้ว
เรียบร้อยละ
ถูกต้องก็บอกทุกคนเพราะว่าคลิปนี้เราต้อง on air ก่อนอุ๊ยยากอ่ะ
ยากอ่ะ ไม่เป็นไรก็สนับสนุนให้เลือกตั้งทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งละกัน
ถูกต้อง
4 ปีข้างหน้ามาทำประเทศไทยให้เป็นประเทศไทย
ถูกต้อง
Yes
ยังไงก็ต้องเลือกคนดีเข้าไปในสภา
เลือกคนที่เป็นตัวแทนของเรา
ถูกต้อง
ชอบคนไหนเลือกคนนั้นก็พูดไม่ได้หรอกว่าจะเป็นคนดีไหมเพราะว่าประเทศไทยบางส่วนก็ยังเป็น ignorant อยู่
ต้อง
ถูกต้องถ้าเกิดว่าอยากให้ประเทศเปลี่ยนแปลงก็เลือกสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงแต่ก็ต้องยอมรับว่าเสียงของเราเนี่ยมันดังในโซเชียลก็จริงแต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ยังเป็น ignorant หรือว่าเขาไม่ได้มีผลกระทบจากการใช้ชีวิตเขาก็อาจจะเลือกสิ่งเดิมๆก็ไม่เป็นไรก็ต้องยอมรับผลตัดสินเพราะว่าสังคมเรามีคนหลายแบบ
อืม ใช
yes
่
แต่ว่าสักวันประเทศไทยจะต้องเป็นประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์เราจะต้องชนะอยู่ดีเพราะว่ารุ่นก็จะต้องเปลี่ยนผ่าน generation ของเรามาถึงแล้ว ที่สุด
<laughs>
แต่จริงๆอ่ะทุกอย่างควรจะง่ายกว่านี้นะการเลือกตั้งอ่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าแบบ
แล้วก็ควรจะโปร่งใสอันนี้เนี่ยก็มีการลงชื่อปิดผนึกอะไรเรียบร้อย ก็ภาวนาให้คะแนนเลือกตั้งของฉันไปถึงที่จังหวัด แล้วก็ถูกนับอย่างถูกต้อง
<laughs> ถูกต้อง
yes การ election ควรจะเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็เข้าถึงง่าย
ใช
ที่นี่ก็มายากอยู่
่ เออ
ใช่ควรจะทำให้มันดีอ่ะ
คำหนึ่งถูกต้องอันนี้คือร้อนมาก
หรือมันก็ต้องทำให้มันง่ายแล้วก็เข้าถึงทุกคนอ่ะเธอ
ใช
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะดูยากดูนานไปหมดเลย
่ <laughs>
เพราะว่าใช้เงินเยอะนะ
อืมใช่
ถ้าเป็นฉันนะฉันคงจะบริหารจัดการได้ดีกว่านี้ไม่ได้ว่านะ
ว้าย เธอจะเข้าไปทำงานในสภาเหรอ
ต้อง
ถูกต้อง
อีก 4-8 ปี
ถูกต้องอาทิจะเล่นการเมือง
พบฉันในสภาได้เลยฉันจะไปหยิกล่ะ
ถูกต้อง
ช่วยเป็นพยาน
จบสิ้นสละสำหรับการที่มาส่งเพื่อนพระได้บวชตอนนี้เขาก็กลายเป็นพระอย่างเต็มตัวแล้ว ก็ต้องอนุโมทนาบุญให้กุศลผลบุญเนี่ยทำให้ชีวิตของเพื่อนเนี่ยสงบราบรื่นแล้วก็น้องๆหนูๆทุกคนด้วย วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นทริปที่เอาบุญมาฝากทุกคน
อืม
และอุบล ขอนก็อุบลก็เป็นจังหวัดที่ ร้อน
มาก
ร้อนมาก แล้วก็บ้านเมืองก็ดี หมูยออร่อย
ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ได้กินกี่หมูยอกี่ไส้
ถูกต้อง หมูยอเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหลากหลายรสเลย แล้วก็รสชาติค่อนข้างดี จะไม่เหมือนหมูยอที่อื่น อยากรู้ก็ต้องลองมาทาน
เออ
แต่
ถ้าเทียบกับเชียงใหม่ไส้อั่วกับหมูยอชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบหมูยอแต่ว่าเรื่องแพคเกจจิ้งเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยจะดีกว่า
ว้าย
แต่เรื่องความแบบความนัวความรสชาติเนี่ยจะเป็นหมูยอของจากอุบลมากกว่า
อุบล <laughs>
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
อ่าฮะ
ก็อยากให้ทุกคนไปลองทานสำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน